สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
เวลาผ่านไปนาน เสียงที่สดใสและชัดเจนของเจิ้งซานดังไปทั่วทุกมุมของสนามประลอง การแข่งขันรอบที่สองของเยาวชนระดับสูง สำนักถังปะทะกับสำนักหยกพิสูจน์ ผู้แข่งขันโปรดไปยังพื้นที่รอ และเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ ผู้แข่งขันคนแรกของการแข่งขันรอบคัดออก สามารถก้าวขึ้นไปบนเวทีได้เลย ทุกคนจากสำนักถังลุกขึ้นยืนทีละคน หวังตงเอ๋อผลักฮั่วอี้เฮ่าและทุกคนก็เดินตามไปยังพื้นที่รอของพวกเขา คน7คนจากสำนักหยกพิสูจน์ลุกขึ้นยืน6คนล้อมรอบหัวหน้าทีมลึกลับของพวกเขา ขณะที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังพื้นที่รอของตัวเอง ที่อยู่อีกด้านหนึ่ง บรรยากาศเริ่มตึงเครียดและเป็นปฏิปักษ์ทันทีเมื่อพวกเขาออกจากห้องรับรองแขก หวังตงเอ๋อเปิดร่มออกมาและปกป้องตัวเองกับฮั่วอี้เฮ่าจากละอองฝนที่โปรยปลาย ฮั่วอี้เฮ่าหันหน้าไปมองทางสำนักหยกพิสูจน์ หัวหน้าทีมของสำนักหยกพิสูจน์ดูเหมือนกำลังมองเขาอยู่เช่นกัน แต่สายตาของพวกเขานั้นก็ไม่สามารถมองกันได้ตรงๆ เนื่องจากผ้าคลุมที่แขวนอยู่บนหมวกไม้ไผ่รูปทรงกลวยของเขา อย่างไรก็ตามฮั่วอี้เฮ่าก็รู้สึกถึงบางอย่างที่อยู่ในใจของเขา ทั้งสองฝ่ายรีบไปยังพื้นที่รอของตัวเองอย่างรวดเร็ว ในพื้นที่รอก็ไม่มีหลังคาเพื่อกันฝน ดังนั้นทุกคนจึงใช้ได้แค่ร่มของพวกเขาเท่านั้น หวังตงเอ๋อส่งร่มให้นาน่าก่อนที่จะแตะพื้นด้วยเท้าของนาง และค่อยๆลอยขึ้นไปบนเวทีการแข่งขัน ผู้ชมที่อยู่ห่างออกไปส่งเสียงดังกึกก้อง เมื่อนางกระโดดขึ้นไปบนเวที ทุกคนตะโกนในสิ่งต่างๆ แต่พวกเขาทั้งหมดเยาะเย้ยนาง เห็นได้ชัดว่าผู้แข่งขันที่ทรงพลังจากสำนักถังที่เอาชนะสมาชิกในทีมของจักรวรรดิสุริยันจันทราได้2คนนั้น ไม่ได้รับการต้อนรับเลย แม้ว่าหวังตงเอ๋อจะยังคงหล่อเหลาเหมือนเดิม เมื่อแต่งตัวเป็นผู้ชาย แต่นี้ก็ยังไม่เพียงพอที่จะชดเชยการดูถูกของผู้ชมในใจ ผู้แข่งขันคนแรกของสำนักยกพิสูจน์ เป็นชายหนุ่มที่เตี้ยและดูดุร้าย เขาไม่ได้อ้วนหรือผอม แต่เขาก็สูงเพียง1 เมตร 60 เซนติเมตร การเคลื่อนไหวของเขาคล่องแคล่วมาก แต่เขาก็ดูไม่เหมาะสมเล็กน้อย ผู้แข่งขันทั้งสองรีบยืนตรงกลางเวทีการแข่งขัน ซึ่งได้รับการซ่อมแซมก่อนหน้านี้ และยืนเผชิญหน้ากัน เจิงซานเหลือบมองพวกเขาทั้งสองคน เขาไม่เหมือนผู้ตัดสินคนอื่นๆ และรู้สึกราวกับว่าเขากำลังพยายามจดจำผู้แข่งขันในการแข่งขัน เขาลดเสียงลงและพูดว่า บอกชื่อของเจ้า หวังตง แห่งสำนักถัง
โหยวเฉิน
แห่งสำนักหยกพิสูจน์ เจิงซานพยักหน้าและกล่าวว่า ข้ามั่นใจว่าพวกเจ้าทุกคนรู้ดี เกี่ยวกับกฎของการแข่งขัน ดังนั้นข้าจะไม่พูดซ้ำอีก แต่จำไว้ว่านี่เป็นการแข่งขัน ไม่ใช่การต่อสู้ด้วยความตาย พวกเจ้าทั้งคู่ได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ของเจ้า และเจ้าจะมีชีวิตอยู่เพียงครั้งเดียว ใครก็ตามที่ออกมาฆ่าคู่ต่อสู้ของเขา หรือนาง ไม่สามารถตำหนิข้าได้ หากเจ้าถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขัน เข้าใจไหม หวังตงเอ๋อเฝ้าสังเกตคู่ต่อสู้ของนาง ตั้งแต่ที่เขาก้าวขึ้นมาบนเวที นางสามารถรู้สึกได้ถึงความเป็นศัตรูในสายตาของคู่ต่อสู้อย่างชัดเจน และไม่ต้องสงสัยเลยว่า ความเป็นศัตรูนี้เกิดจากผลของการแข่งขัน รอบก่อนหน้านี้ สำนักหยกพิสูจน์มาจากเมืองสุริยันจันทราและต้องเป็นมิตรกับทีมของจักรวรรดิสุริยันจันทรา
แต่แล้วจะทำไมล่ะ
หวังตงเอ๋อเชิดคางขึ้นเล็กน้อย
นางมีรูปร่างสูงกว่าโหยวเฉิน
ดังนั้นมันจึงดูเหมือนว่านางกำลังดูถูกเขาอยู่ โยเฉินมองนางอย่างเย็นชา เขาหันหลังกลับทันที และเดินไปที่ขอบอีกด้านของเวที หวังตงเอ๋อหันหลังกลับ และเดินไปทางขอบเวทีของนาง พวกเขาไปถึงขอบเวที ที่พวกเขากำลังเตรียมตัวต่อสู้ เจิงสานยกมือขวาขึ้นสูง เมื่อเขาเห็นว่าทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้ว เขาก็เหวี่ยงแขนลงอย่างแรง และตะโกนว่า เริ่มได้ ทั้งคู่เริ่มเคลื่อนไหวเมื่อเขาย่อตัวลง หวังตงเอ๋อแตะพื้นด้วยเท้าของนาง และนางก็ดูเบาหวิว เหมือนเดิมในขณะที่พุ่งออกไป ปีกของเทพธิดาผีเสื้อจรัสแสงของนาง สยายออกมาจากด้านหลังของนาง ในขณะที่วงแหวนวิญญาณของนางเปล่งประกาย ระยิบระยับในเวลาเดียวกัน แสงสีทองซีดปกคลุมทั่วร่างของนางในทันที วันนี้หวังตงเอ๋อระมัดระวังมากขึ้นหลังจากบทเรียนอันเจ็บปวดที่นางได้เรียนรู้จากรอบที่แล้ว นางจะไม่ให้คู่ต่อสู้ของนาง มีโอกาสซุ่มโจมตีนางไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โยเฉินยกมือขึ้น และลำแสงสองลำก็พุ่งผ่าน ก่อนอาวุธคล้ายหอกแหลม จะปรากฏในมือแต่ละข้างของเขา วงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวง และสีม่วงสามวง ก็ผุดขึ้นมาจากร่างของเขาในเวลาเดียวกัน สำนักหยกพิสูจน์ประกอบไปด้วยวิศวกรวิญญาณ ดังนั้นหวังตงเอ๋อจึงไม่ประมาทคู่ต่อสู้ของนาง เพราะการรวมกันของวงแหวนวิญญาณของเขาที่ไม่เหมาะสม ร่างกายและวงแหวนวิญญาณของโยเฉินดูเลือนลางเล็กน้อย ทิ้งภาพติดตาไว้เบื้องหลัง พุ่งตัวไปไกลหลายสิบเมตร ด้วยการก้าวเพียงครั้งเดียว ช่างน่ารวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ น่าแปลกที่เขาไม่ใช่วิญญาจารย์ที่มุ่งเน้นไปที่การเพิ่มพลังวิญญาณ แต่เขาเป็นวิญญาจารย์ประเภทว่องไว หว่างตงเอ๋อมีประสบการณ์การต่อสู้มหาศาล นางประหลาดใจมาก แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ปฏิกิริยาของนางช้าลงเลย นางแตะขาซ้ายลงกับพื้น แล้วนางก็หมุนเป็นวงกลมราวกับว่า นางกำลังจะไล่ลำ ปีกของนางเปลี่ยนเป็นดาบขนาดใหญ่สองเล่ม และฟันไปที่หอกแหลมในมือของคู่ต่อสู้ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นอาวุธวิญญาณ เสียงที่คมชัดและสดใสสองเสียง ดังออกมา วงกลมสีเหลืองสองวงกระเพื่อมไปในอากาศ และหวังตงเอ๋อก็เร่งความเร็วขึ้นในขณะที่เท้าของนางเริ่มซับซ้อน และลึกลับอย่างไม่น่าเชื่อ ในขณะที่นางหลบการโจมตีของโยเฉิน คนที่มีวิสัยทัศน์ดีตระหนักว่า ปีกของหวังตงเอ๋อนั้นมีรูเล็กๆสองรู นางเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และพยายามอย่างดีที่สุด เพื่อปกปิดความจริงข้อนี้ แต่เห็นได้ชัดว่านางเป็นฝ่ายเสียเปรียบในการปะทะกันครั้งนี้ ความสามารถในการโจมตีที่ทรงพลัง หอกแหลมเล่มนี้น่าจะเป็นอาวุธวิญญาณทั้งหมดของเขา นี่คือเครื่องหมายของวิศวกรวิญญาณที่มีความคล่องแคล่วอย่างแท้จริง เจิงสารพยักหน้าเบาๆในขณะที่เขาคิดกับตัวเอง เขาเกรงใจผู้เข้าแข่งขันของสำนักหยกพิสูจน์คนนี้มาก ผู้ที่กำลังพัฒนาไปตามเส้นทางที่แตกต่างกันอย่างมาก วิญญาจารย์ที่ต้องการเป็นอะไรสักอย่าง จะต้องแสดงจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาออกมา นี่เป็นวิธีเดียวที่โดดเด่นจากคนอื่นๆ และเป็นวิธีเดียวที่จะแข็งแกร่งขึ้น หวังตงเอ๋อรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ปีกของนางนั้นแข็งแกร่งมาก และโดยปฏิกิริยาที่รวดเร็วของนาง มันจึงทำให้นางสามารถปาดหอกแหลมเหล่านั้นออกไปได้ทันเวลา ไม่อย่างนั้นแล้ว หอกแหลมของคู่ต่อสู้ก็คงจะแทงลงไป ที่ร่างกายของนางแล้ว หวังตงเอ๋อพ่ายแพ้ในการต่อสู้มาก่อน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่วิญญาณยุทธของนาง ได้รับความเสียหาย วิญญาณยุทธเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของวิญญาจารย์ และมันไม่สำคัญว่าวิญญาจารย์จะมีวิญญาณยุทธสัตว์ หรือวิญญาณยุทธเครื่องมือ การบาดเจ็บที่วิญญาณยุทธของวิญญาจารย์จะส่งผลกระทบต่อร่างกายของวิญญาจารย์อย่างไม่ต้องสงสัย และในตอนนี้พลังแห่งจิตวิญญาณภายในร่างของหวังตงเอ๋อก็เริ่มปั่นป่วนและไม่เป็นระเบียบ หวังตงเอ๋อนั้นเต็มไปด้วยความชื่นชม มันเป็นอย่างที่หวยเฮาพูดไว้ ทุกทีมที่สามารถก้าวไปสู่รอบที่สองนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่นี่เป็นความคิดเดียวที่อยู่ในหัวของนาง โยเฉินนั้นรวดเร็วมาก วงแหวนวิญญาณที่สามของเขาสว่างขึ้น เมื่อหวังตงเอ๋อหลบการโจมตีของเขาได้ และร่างของเขาก็ดูเหมือนจะแยกออกจากกัน ในเสี้ยววินาทีต่อมา เมื่อภาพติดตาที่ปรากฏขึ้นจากความเร็วอันน่าเหลือเชื่อของเขา กลายเป็นความจริง ร่างของเขาก็แยกออกเป็นร่างแยกเจ็ดร่าง ที่ล้อมรอบหวังตงเอ๋อในเวลาเดียวกัน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป และหวังตงเอ๋อก็ไม่มีโอกาสที่จะหลบได้ แม้ว่านางจะต้องการก็ตาม นางถูกล้อมและติดกับแบบนั้น แต่หวังตงเอ๋อเป็นจักรพรรดิวิญญาณ และนางก็เป็นจักรพรรดิวิญญาณจากโรงเรียนซือไหลเคอ นางจัดอยู่ในกลุ่มชนชั้นสูงรุ่นต่อไปของโรงเรียน แต่นางก็ยังคงตกตะลึงกับความเร็วของคู่ต่อสู้ วงแหวนวิญญาณวงที่สี่ของวังตงเอ๋อเปล่งประกายขึ้น เมื่อคู่ต่อสู้และร่างแยกของเขา ก็เริ่มล้อมรอบนาง รัศมีสีเหลืองปรากฏขึ้นที่พื้น โดยมีร่างกายของนางอยู่ตรงกลาง หวังตงเอ๋อไม่ได้เคลื่อนไหวเลยแม้แต่น้อย และเงาของเขาก็เริ่มใกล้กับนางขึ้น นางปิดตาลงราวกับว่านางกำลังใช้หูฟังอะไรบางอย่าง นางวางมือไว้ด้านหน้าอกพร้อมกัน และลูกบอลแสงก็เริ่มก่อตัวขึ้น ภาพทั้งเจ็ดนั้นโค้งงอไปด้านหน้า ก่อนที่พวกมันจะกระเด็นออกมาราวกับสายฟ้า การตอบสนองของโยเฉินนั้นรวดเร็ว ทันทีที่ภาพทั้งเจ็ดของเขาพุ่งออกไป เสาแสงขนาดใหญ่ที่สูงกว่า2 เมตร ก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าโดยมีวังตงเอ๋ออยู่ตรงกลาง วงเวทรูปดาวหกแฉก ทักษะวิญญาณนี้มีความสามารถในการโจมตี และควบคุมที่น่าเกรงขาม แต่มันต้องการให้นางคาดเดาการโจมตี และการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ ถึงแม้นางจะไม่ได้ร่วมมือกับฮวยเฮา แต่นางก็ยังคงทรงพลังเหมือนเดิม โยเฉินดูเหมือนจะไม่สามารถคงร่างแยกทั้งเจ็ดไว้ได้นานเกินไป ร่างแยกทั้งเจ็ดของเขาพุ่งออกมา และพังทลายลงทันที และในตอนนั้นเองที่เขาเห็นใบมีดแสงที่ดูเหมือนจะบดบังดวงอาทิตย์พุ่งมาหาเขา ทักษะวิญญาณที่3ของหวังตงเอ๋อนั่นคือ การฟาดฟันของเทพธิดาผีเสื้อ การฟาดฟันของเทพธิดาผีเสื้อ ไม่ใช่การโจมตีที่หนาแน่นอีกต่อไป มันถูกแยกออกเป็น 108 ใบมีดแสง และพวกมันก็เหมือนกับใยขนาดใหญ่ ภายใต้การควบคุมของหวังตงเอ๋อขณะที่พวกมันพุ่งไปหาโยเฉิน โยเฉินถอยกลับอย่างรวดเร็ว ในเวลาเช่นนี้ มีเพียงวิธีเดียวที่เขาสามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีนี้ ได้คือ การถอยหลังกลับ โยเฉินมีความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ และความสามารถในการโจมตีที่โดดเด่น แต่พลังการป้องกันของเขาไม่ได้น่าประทับใจเลย เขาไม่ต้องการเสี่ยงต่อการถูกโจมตีโดยคู่ต่อสู้ ความจริงก็คือ โยเฉินคล้ายกับนักฆ่า และเขาเชี่ยวชาญที่สุดในการซ่อนตัวในความมืด และระเบิดพลังออกมาพร้อมๆกัน เพื่อโจมตีคู่ต่อสู้ของเขาอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตาม นี่คือการแข่งขัน และไม่มีทางที่เขาจะซ่อนตัวเอง บนเวทีการแข่งขันได้ เขาทิ้งภาพติดตาไว้ขณะที่เขาพุ่งถอยหลังด้วยความเร็วสูง หวังตงเอ๋อไม่ได้ไล่ตามเขา แต่นางกลับใช้ท่าทางด้วยมือของนางแทน ราวกับว่านางกำลังยกอะไรบางอย่าง โยเฉินเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของนางมาโดยตลอด เมื่อนางยกมือขึ้น เขาเกือบจะกระเด็นออกไปในแนวทะแยงมุม ราวกับป่าโดยไม่รู้ตัว เสาทองคำปรากฏขึ้นในเส้นทางที่เขาพยายามจะหลบหนี มันเป็นวงแหวนรูปดาวทรงหกเหลี่ยม อีกรูปหนึ่ง ปฏิกิริยาของโยเฉินนั้นรวดเร็วมาก แต่การตัดสินใจของหวังตงเอ๋อนั้น แม่นยำมาก การเคลื่อนไหวที่เรียบง่ายนี้
กวาดร่างแยกของเขาไปสองร่าง
และทำให้ร่างของโยเฉินสั่นสะท้าน รัศมีของเขาดูอ่อนแอลงกว่าเดิม เล็กน้อย จากนั้นเขาก็มองดูมือของหวังตงเอ๋อที่กำลังยกขึ้นอีกครั้ง วงเวทรูปดาวหกแฉก เป็นทักษะการโจมตีและการควบคุมที่ทรงพลัง ในคราวเดียว ที่สำคัญกว่านั้น มันเป็นความสามารถที่น่ากลัวที่สามารถปลดปล่อยได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วงเวทรูปดาวหกแฉก เป็นทักษะวิญญาณที่สี่ของวังตงเอ๋อ
และเป็นทักษะวิญญาณหมื่นปี
มันดูไม่เหมือนอย่างที่เห็นภายนอก โยเฉินผงะเมื่อเห็นนาง ยกมือขึ้นอีกครั้ง และเขาพุ่งตัวหลบไปด้านข้างทันที อย่างไรก็ตาม เขามองเห็นรอยยิ้มเจ้าเล่ห์บนใบหน้าของวังตงเอ๋อขณะที่เขากระโจนขึ้นไปในแนวนอน และมือของนางก็หยุดชะงัก กลางอากาศทันที ในวินาทีต่อมา โยเฉินก็ทำได้เพียงมองดูร่างของเขา กระแทกเข้ากับลำแสงสีทอง ที่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ชั้นสีทองได้พุ่งออกมาจากร่างของโยเฉิน โดยไม่ลังเล เขาไม่กล้าที่จะให้วังตงเอ๋อ
ใช้วงเวทรูปดาวหกแฉก
สัมผัสตัวเขา โรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณ มีเกราะป้องกัน สำนักหยกพิสุทธิ์เองก็มีเช่นกัน เขาถูกวงเวทของนางห่อหุ้มทันที เมื่อเขาเปิดใช้งาน เกราะป้องกันวิญญาณ โยเฉินไม่สนใจ พลังวิญญาณที่กำลังถูกดูดออกไป อย่างรวดเร็ว เท้าของเขาเคาะลงบนพื้น และปลดปล่อยความเร็วออกมาให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ คราวนี้เขาทิ้งภาพติดตาไว้9ภาพ พร้อมกับพุ่งตรงไปยังหวังตงเอ๋อ เขาต้องการใช้เวลาน้อยนิด ที่เกราะป้องกันไร้เทียมทานของเขา ป้องกันหวังตงเอ๋อเพื่อโจมตีด้วยพลังที่น่ากลัวที่สุดของเขา นี่เป็นโอกาสเดียวที่เขาจะสามารถเอาชนะได้ หวังตงเอ๋อเริ่มเคลื่อนไหวเมื่อการฟาดฟันของเทพธิดาผีเสื้อของนางปรากฏขึ้น ปีกของเทพธิดาผีเสื้อจระแสงกระพืออย่างแรง และผลักดันนางขึ้นไปในอากาศ แสงของเทพธิดาผีเสื้อจระแสงระเบิดออกมา เหมือนฝนดาวตก และตกลงมาใส่คู่ต่อสู้ที่รวดเร็ว อย่างไม่น่าเชื่อ ในเวลาเดียวกัน ปืนใหญ่หนักก็ปรากฏขึ้นในมือของนาง ปืนใหญ่สีเงินมีลวดลายที่สวยงามมาก และปากกระบอกปืนใหญ่ก็ใหญ่มาก ปืนใหญ่ทั้งกระบอกนั้น ยาวประมาณ1 เมตรครึ่ง และปากกระบอกปืนใหญ่ก็กว้างประมาณ20 เซนติเมตร หวังตงเอ๋อแบกมันไว้บนไหล่ของนาง และมันก็เหมือนกับว่ามีความงดงาม ในความรุนแรงนี้ โยเฉินนั้นรวดเร็วมาก เขาพยายามอย่างที่สุด ที่จะหลบการโจมตีของการฟาดฟันแห่งเทพธิดาผีเสื้อ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ด้วยเกราะป้องกันไร้เทียมทานของเขาที่เปิดใช้งาน แสงแห่งเทพธิดาผีเสื้อ โดยธรรมชาติไม่สามารถทำร้ายเขาได้ แต่แสงทั้งหมดนั้นสามารถขัดขวางการเคลื่อนที่ไปด้านหน้าของเขาได้อย่างมาก เขาจะช้าลงอย่างมากถ้าเขาปล่อยให้การฟาดฟันของเทพธิดาผีเสื้อสัมผัสเขา แม้แต่เพียงนิดเดียว โยเฉินสามารถบอกได้อย่างชัดเจนจาก การปะทะกันไม่กี่ครั้งก่อนหน้านี้ ว่าจักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวนของสำนักทางนั้นทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ พลังวิญญาณของนางเหนือกว่าเขามากกว่า1ขั้น และเขาจะพ่ายแพ้อย่างแน่นอนในการต่อสู้ครั้งนี้ หากเขายอมให้นางฟื้นคืนสมดุล วิธีการของเขานั้นเสี่ยงมาก แต่ก็เห็นได้ชัดว่าเกราะป้องกันไร้เทียมทานของเขา เป็นโอกาสสุดท้ายในชัยชนะ เขานั้นพุ่งมาใกล้กับหวังตงเอ๋อมากขึ้นเรื่อยๆ เขานั้นไม่ได้ลังเลอีกต่อไป และวงแหวนวิญญาณที่5ของเขาก็สว่างขึ้น ในขณะที่หอกในมือของเขานั้นส่องแสงสีขาวอันน่าหวาดกลัวออกมา แสงที่ยื่นออกมาจากหอกนั้น ยาวประมาณครึ่งฟุต และพวกมันก็คมกริบอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อพวกมันแหวกว่ายไปในอากาศ โยเฉินใช้เท้าแตะลงไปที่พื้น และภาพติดตาเก้าภาพที่ติดตามเขามา ในขณะที่วงแหวนวิญญาณวงที่ห้าสว่างขึ้น และผสานรวมกับร่างของเขาทีละร่างอย่างต่อเนื่อง ร่างของเยอเฉินนั้น ดูเหมือนจะโปร่งแสงขึ้นในทันที และเขาก็ได้กลายเป็นอสุรกาย ในขณะที่ความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างมาก แสงของเกราะป้องกันไร้เทียมทานของเขา สว่างขึ้นจนถึงระดับสูงสุด และร่างกายของเขาก็ดูเหมือนจะรวมกับหอกแหลมของเขาในขณะที่เขา พุ่งตรงไปยังหวังตงเอ๋อราวกับสายฟ้า หอกวิญญาณ วิญญาณยุทธของเขา คล้ายกับของนาน่า แต่ก็ไม่เหมือนกัน วิญญาณยุทธของนาน่าเอ็นเอียงไปทาง การหลีกเลี่ยงการโจมตีทางกายภาพ ในขณะที่วิญญาณยุทธของเขา เลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไป เขาใช้วิญญาณยุทธเพื่อเพิ่มความเร็ว และพลังทำลายล้าง ทักษะวิญญาณที่ห้าของโยเฉินเป็นการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา และแม้แต่มหาปราชญ์วิญญาณที่มีเจ็ดวงแหวน ก็ไม่สามารถเผชิญหน้ากับเขา แบบซึ่งซึ่งหน้าได้ เมื่อเขาใช้อาวุธวิญญาณระดับหกไปพร้อมกัน คลื่นพลังวิญญาณอันแข็งแกร่งปะทุขึ้นรอบตัวเขาในทันที และอากาศรอบตัวเขาก็ดูเหมือนจะฉีกขาดออกจากกัน รอยแตกบางๆปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง รอบตัวเขา หวังตงเอ๋อเผชิญกับการคุกคามครั้งใหญ่ จนถึงขั้นเอาชีวิตนางเป็นเดิมพัน แต่นางก็ยิ้มออกมา ใช่ นางยิ้ม และมันก็เป็นรอยยิ้มที่สบายๆ ทุกคนสามารถได้ยินเสียงระเบิดที่รุนแรงในเวลาต่อมา ปืนใหญ่ที่อยู่บนไหล่ของหวังตงเอ๋อระเบิดออก และแสงสีเงินก็ระเบิดขึ้นกลางอากาศ มันเป็นระเบิดสั่นสะเทือน ไม่สิ พูดให้ถูกก็คือ มันเป็นการผสมผสานกันระหว่าง ระเบิดสั่นสะเทือน และระเบิดแตกหัก พลังอันมหาศาลจากการระเบิดทำให้คู่ต่อสู้ของนางถูกกีดขวาง และผลักดันร่างของหวังตงเอ๋อถอยหลัง เหมือนกับลูกธนูในเวลาเดียวกัน ความเร็วในการระเบิดของหอกวิญญาณนั้นรวดเร็วมาก แม้ว่าโยเฉินจะถูกผลักกลับไป ด้วยระเบิดกระแทก เขาก็ยังเร็วกว่าแสงสะท้อนกลับ ของปืนใหญ่วิญญาณของหวังตงเอ๋อ เขากำลังจะตามนางให้ทัน หวังตงเอ๋อยิ้มจางๆขณะหดปีกกลับหลัง แสงสีดำสว่างวาบบนมือขวาของนาง และมีค้อนปรากฏขึ้น ค้อนนี้มีสีดำทั่วทั้งตัว แต่มันก็ไม่ได้สะดุดตาเลย อย่างไรก็ตาม บรรยากาศทั้งหมดดูเคร่งขรึม และหนักแน่นขึ้นมาก เมื่อค้อนนี้ปรากฏขึ้น รัศมีแห่งความมืดปรากฏขึ้น ใต้ฝ่าเท้าของหวังตงเอ๋อ และนางก็วางค้อนไว้ตรงหน้าของนาง ในชั่วพริบตาต่อมา ติง หวังตงเอ๋อรีบบินออกไปอีกครั้ง พร้อมกับเร่งความเร็วขึ้นไปอีก นางบินถอยหลังไปท่ามกลางวงแหวน จากการปะทะ นางสั่นไปมาเล็กน้อยก่อนที่จะกลับมาเป็นปกติ ในขณะที่หอกวิญญาณได้แทงออกไป อย่างรวดเร็วที่สุดในเวลานี้ ความเร็วของหอกวิญญาณลดลง และโยเฉินก็ทำได้เพียง มองดูหวังตงเอ๋อบินออกไป นี่มันความสามารถอะไรกัน วิญญาณยุทธคู่หรือ โยเฉินตกตะลึง และไม่มีอะไรที่เขาสามารถคิดได้ หลังจากนั้น เขาก็มองไปยังร่างอันทรงพลังของหวังตงเอ๋อที่หมุนไปครึ่งหนึ่ง เมื่อนางสัมผัสกับพื้น และนางก็ขว้างค้อนสีดำในมือของนางออกไป ในขณะที่มันหมุนผ่านอากาศ และพุ่งตรงมาที่เขา นางแบมือออก และทำท่ายกในเวลาเดียวกัน เกราะป้องกันของโยเฉินหายไปแล้ว และเขาก็เพิ่งใช้ทักษะวิญญาณที่5ของเขา นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าอึดอัดใจ เขาใช้กระบวนท่าก่อนหน้าเสร็จแล้ว แต่เขาก็ยังไม่พร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวต่อไป เขารู้ว่าไม่มีทางชนะการประลองนี้ สิ่งเดียวที่เขาอยากทำตอนนี้คือถ่วงเวลาให้ได้มากที่สุด และเผาผลาญพลังวิญญาณของจักรพรรดิวิญญาณคนนี้ให้มากที่สุด โยเฉินต้องการหลบการโจมตีนี้ แต่เขาก็ตระหนักได้ถึงความหวาดกลัว ที่เขารู้สึกว่าวงแหวนสีทองได้ปรากฏขึ้นทางซ้าย และขวาของเขา วงแหวนสีทองเหล่านี้มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 2 เมตร และแท้จริงแล้วมันยังมีอีกหนึ่งอัน อยู่ด้านหลังของเขา นี่หมายความว่าเขาไม่กล้าที่จะหลบไปทางซ้ายขวา หรือถอยหลังในทันที ความลังเลเพียงครู่เดียว ค้อนสีดำก็มาอยู่ตรงหน้าของเขาแล้ว โยเฉินไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยกหอกขึ้น และปะทะกับค้อนนี้ มุมปากของหวังตงเอ๋อยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเยาะ หวังชิวเอ๋อไม่ใช่คนเดียวที่แข็งแกร่ง แต่ข้าก็แข็งแกร่งเหมือนกัน ตูม ได้ยินเสียงระเบิดที่รุนแรง และร่างของโยเฉินก็กระเด็นไปในอากาศ วงเวทรูปดาวหกแฉกที่อยู่ด้านหลังเขาพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ในขณะที่เขาบินถอยหลัง และวงเวทก็ดันตัวเขาพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ค้อนสีดำของหวังตงเอ๋อกลับคืนสู่มือของนาง หอกแหลมคมสองอัน ปักอยู่ที่พื้น ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นที่ที่โยเฉินเคยอยู่ ค้อนเฮาเทียน วิญญาณยุทธเครื่องมืออันดับหนึ่งของโลก ค้อนเฮาเทียนนั้นเป็นวิญญาณยุทธประเภทพละกำลัง และมันก็ถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในหกวิญญาณยุทธที่ทรงพลังที่สุดในโลก เมื่อหมื่นปีก่อน ค้อนเฮาเทียนนั้นเป็นวิญญาณยุทธที่สองของหวังตงเอ๋อ และนี่คือพลังที่แท้จริงของนาง โยเฉินไม่ใช่คนเดียวที่ประหลาดใจ เมื่อได้เห็นค้อนเฮาเทียนของหวังตงเอ๋อ และวงแหวนวิญญาณสีดำของหวังตงเอ๋อที่ปรากฏขึ้น หัวอีเฮาก็ประหลาดใจเช่นกัน แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่า หวังตงเอ๋อได้เพิ่มวงแหวนวิญญาณลงในวิญญาณยุทธที่สองของนาง นางสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ โดยไม่ต้องใช้ทักษะวิญญาณของค้อนเฮาเทียนเลย นี่คือพลังบริสุทธิ์ นี่คือพลังของจักรพรรดิวิญญาณของโรงเรียนซือไลเคอร์ หยุด เจิงซานปรากฏตัวต่อหน้าวังตงเอ๋อทันเวลาเพื่อหยุดนางจากการไล่ตามคู่ต่อสู้ของนาง โยเฉินอยู่ภายใต้การควบคุมของวงเวทรูปดาวหกแฉกของนาง และพลังวิญญาณของเขาก็ลดลง ในอัตราที่น่าตกใจ ในขณะที่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีโอกาสดิ้นรนต่อสู้กับมัน การต่อสู้ครั้งนี้สิ้นสุดลงแล้ว สำนักถังได้รับชัยชนะในรอบแรก เจิงซานประกาศผลการแข่งขันอย่างยุติธรรม เขาเหลือบมองไปที่วังตงเอ๋อด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเคารพ เจ้ามาจากสำนักเฮาเทียนหรือ เจิงซานถามเบาๆ หวังตงเอ๋อเหลือบมองเขา นางไม่เคยเป็นมิตรกับใครเลย จากจักรวรรดิสุริยันจันทรา จักรวรรดิสุริยันจันทราก็รู้เรื่องสำนักเฮาเทียนด้วยเช่นกันหรือ เจิงซานรู้สึกถึงความเป็นปรปักษ์ของนาง เขารู้สึกโกรธเล็กน้อยและตอบว่า ทำไมจักรวรรดิสุริยันจันทราถึงไม่รู้เรื่องสำนักเฮาเทียนล่ะ ข้าไม่คิดว่าจะได้เห็นทายาทของคนที่คุ้นเคยกับข้า ข้ารู้จักคนบางคนจากสำนักเฮาเทียน เขาควรเป็นศิษย์พี่ของเจ้า เราจะคุยเรื่องนี้กันหลังจากการแข่งขัน การแสดงออกของหวังตงเอ๋อดูอบอุ่น และผ่อนคลายมากขึ้น เมื่อนางได้ยินว่าเจิ้งซานรู้จักใครบางคนจากสำนักเข้าเทียน นางพยักหน้าในขณะที่หยิบขวดนมวิญญาณออกมา เพื่อเติมเต็มพลังวิญญาณของนาง ชัยชนะในการประลองรอบแรกของหวังตงเอ๋อนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย นางแข็งแกร่งกว่าคู่ต่อสู้มาก แต่นางไม่ชอบความสามารถของโยเฉินเลยแม้แต่น้อย โยเฉินนั้นมุ่งเน้นไปที่การลงมืออย่างเต็มที่ และสถานการณ์คงจะเปลี่ยนไป หากนางทำพลาดแม้แต่ครั้งเดียว และยอมให้คู่ต่อสู้ซุ่มโจมตีนาง นี่เป็นเหตุผลที่หวังตงเอ๋อไม่ต้องการให้โอกาสเขาอีกต่อไป นางเต็มใจที่จะเปิดเผยวิญญาณยุทธที่สองของนาง เพื่อจบการต่อสู้ให้ได้โดยเร็วที่สุด วงเวทรูปดาวหกแฉกของนางสิ้นสุดลง และโยเฉินล้มลงกับพื้น ร่างกายของเขาไหม้เกรียม และดำเป็นตอตะโก จากไฟแห่งแสงของหวังตงเอ๋อ และเขาก็อยู่ในสภาพที่แย่มาก อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสมากนัก และเขาก็กระโดดลงจากเวที หลังจากที่เหลือบมองหวังตงเอ๋ออย่างหวาดกลัว หวังตงเอ๋อไม่ชอบรูปแบบการต่อสู้ของเขา แต่เขาก็ไม่ชอบรูปแบบการต่อสู้ของนางเช่นกัน วงเวทรูปดาวหกแฉกที่สามารถปรากฏได้ในทุกตำแหน่งทำให้เขาปวดหัวมากที่สุด และความสามารถนี้ก็ทวีความรุนแรงขึ้นหลังจากที่เขาถูกห่อหุ้มด้วย วงเวทรูปดาวหกแฉก และได้ลิ้มรสในสิ่งที่มันสามารถทำได้ เขาเจ็บปวด และเจ็บปวดมากจนเขาอยากตาย วงเวทรูปดาวหกแฉกมีไฟแห่งแสง ที่น่าเกรงขามที่สามารถเผาฝ่ายตรงข้ามของหวังตงเอ๋อได้ และมันก็ยังมีความสามารถในการกำจัดที่ไม่น่าเชื่อ การติดอยู่ในวงเวทรูปดาวหกแฉกนั้น เหมือนกับการเดินลงหนองน้ำ ระดับการฝึกฝนของโยเฉินนั้น ต่ำกว่าของหวังตงเอ๋อมาก ต่อไป
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนค่ายาแก้ไอ
แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ